สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เจอกับคุณพุทธครับ วันนี้ไก่แจ้พันธุ์ใหม่นะครับ เอามาตั้งแต่ออกจากไข่ ตอนนี้อายุได้ สี่ถึงห้า เดือน หน้าออกจะขาวคิ้วแดงนะฮะ หางงอน หางชัยสวย งามอย่าบอกไผเด้อนะครับ ลักษณะออกน้ำตาลกะห่อพิมพ์นิยมของแท้สวยงามอลังการครับ หุ่นคล้ายๆกับซุนหงอคงครับตัวนี้เห็นไหมครับ จะมีหางชัยงอนเห็นไหมเห็นไหมโอ้โหแฉกอืมเห็นไหมครับ สวยงามน่าจะออกสีขาวนะครับ เหมือนทาแป้งไว้แล้วก็สวยงามนะครับอืมเดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับด้านหลังครับ เห็นไหมครับ ด้านหลังนี้ก็จะดูเรียวหางหกแฉกสองสี่หกสองถูกต้องตามลักษณะของไก่แจ้ ซึ่งตัวผู้ที่เราเลี้ยงเพื่อที่จะผสมพันธุ์นะครับ ก็มีอยู่เจ้าทิศ เจ้าปุกปุ้ย แล้วก็นี่ก็เจ้าพุธ แล้วก็ตัวเมียก็สาวา ตอนนี้สาวาก็วางไข่ไปแล้วนะครับ ได้ สามสี่ ฟองแล้วนะครับอ่าฮะอายุแค่ห้าเดือนมันก็งอกซะละเห็นไหมนะ <laughs> สวยงามครับตัวนี้สี่เดือนครับ หน้าอกยังไม่ผ่าไม่ผึ่งเท่าไหร่นะครับ ไม่เหมือนเจ้าทิศนะครับ เจ้าทิศเขาไก่เกือบอ่าเจ็ดอ่าเกือบปีแล้วเจ้านัดปีแล้วนะครับ รูปทรงเอวอรชรอ่อนแอนงามถูกต้องเห็นไหมครับ ดูตาเขาสมส่วนสุขภาพแข็งแรงดีนะครับอืมเห็นไหมครับ สวยงามหันหน้ามาหน่อยลูกหันหน้ามาหน่อยโพสโพสเออหันหน้ามานี้ดิไม่อยากดังเหรอเออจะได้ยินเสียงไอ้พุกกระปุ้ยกับไอ้ทิศกระตากอยู่ด้านบนนะครับอ่าไอ้สองตัวโนรู้ว่าไอ้พุทธออกสื่อทีวีอยู่ให้สัมภาษณ์อยู่ไม่พอใจครับแย่งซีมครับอ่ะมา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 นะครับ แล้วก็นี่คือเจ้าพุทธครับ ความสวยความน่ารักของเขาเห็นไหมครับ วันนี้ได้นำเสนอนะครับ ตัวผู้สายพันธุ์ดีครับอ่าเห็นไหมครับ อืม ผิวสวยกะใช้ได้เลยทีเดียวครับ อืม อืม หางสวยครับ เห็นไหมครับ หางสวยของเจ้านี้ครับ เจ้าพุธนะครับ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแฟนๆด้วยนะครับ ไหน bye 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 ท่านผู้ชมหน่อยแล้ว bye bye หน่อยแล้วลูก หนึ่งสองสามไหน bye bye หน่อยลูกหันหน้ามาหันหน้ามา ไหนหันหน้ามาดิหันหน้ามา bye bye ท่านผู้ชมหน่อยแล้ว bye bye เลยสวัสดีครับ ไปละ เออสวัสดีครับ อ่า